ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไปที่กระดิ่ง แล้วก็กดไปที่ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ไปชมกัน วู้ สวัสดีครับ ผม BaipoolWaveZing หนึ่งหกแปดนะครับผม นี่ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว BaipoolWaveZing ที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ มาคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาจัดอันดับสำหรับผมนะ ที่เล่นหลวงพ่อพัดแล้วต้องมีนะครับ อันนี้คือสำหรับสำหรับผมเลยนะครับ แนะนำเลยว่าเล่นหลวงพ่อพัดแล้วต้องมีรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ อ่ามาอันดับหนึ่งในใจผมเลย พี่ๆเพื่อนๆน่าจะรู้กันนะครับ ก็คือรุ่นมงคลหนึ่งหกแปดนะครับรวยทางเดียวรุ่นหนึ่งนะครับ นี่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของโลกนะครับ สุดสุดประเทศจริงนะครับ รุ่นนี้มาพามาชม นี่เอาอันนี้ละกันนี่ เหรียญนี้นะครับ ผ่านการประกวดเรียบร้อยนะครับ นี่ที่งานบางกะปินะครับท่าพระบางกะปินะครับ สวยมากนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ยาฟ้านะครับ ขอบแดงตอกกรรมการเลขแปดตัวเดียวนะครับ นี่ได้ได้รางวัลติดรางวัลที่หนึ่งมานะครับ อืมสวยมากนะครับ อันนี้คือรุ่นมงคลหนึ่งหกแปดรุ่นแรกนะครับมา สุดมากนะครับ รุ่นนี้อันนี้คือที่หนึ่งในใจผมเลยนะครับ ที่สำหรับเล่นหลวงพ่อพัดแล้วต้องมีนะครับ สวยจริงนะครับ สวยมากๆนะครับ อ่า อีกสักหนึ่งเหรียญ อ่าหน้ากากทองคำนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ นี่ทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ต้องมีนะครับ ถ้าเล่นหลวงพ่อพัดนะครับ แนะนำเลย อ่าใช้เป็นแนะนำดีกว่า ควรเก็บนะครับ รุ่นนี้นะครับ ต้องหาเก็บนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาก็ขยับ ขยับถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับ นี่สำหรับพระปีหกสามนะครับ นี่เลยโอ้ยสวยมากนะครับ มารุ่นที่สองที่ควรมีนะครับ แนะนำแนะนำก็คือรุ่นรวยทันใจหนึ่งหกแปดนะครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาม่วงนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ สวยมากเลยนะครับ รุ่นรวยทันใจหนึ่งหกแปดนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ผมเก็บไว้มีประมาณ ห้าหก เหรียญได้นะครับ อืม สวยมากนะครับ หน้าคมมากๆนะครับ อ่ะผมบอกก่อนว่ารุ่นมงคลหนึ่งหกแปดรุ่นแรกนะครับ นี่ ทีมงานใจเกินร้อยนะครับเป็นผู้สร้างนะครับ นี่ผู้สร้างก็คือป่าเกษมนะครับเป็นทีมงานใจเกินร้อยนะครับ สุดมากสุดจริงนะครับ ผมชอบทีมงานนี้สุดๆนะครับ อ่ะมาดูรุ่นรวยทันใจนะครับ ผู้สร้างคือพี่แอมอุทัยธานีนะครับนี่ผลิตเหรียญโดยทีมงานใจเกินร้อยนะครับหรือว่าผลิตเหรียญที่ โรงงานทีมจะทีมงานใจเกินร้อยนะครับ โอ้โหสุดจริงนะครับ สุดประเทศนะครับรุ่นนี้ นี่ดังไกลไปถึงต่างประเทศแล้วนะ ต้องมีนะครับมงคลหนึ่งหกแปดกับรวยทันใจหนึ่งหกแปดนะครับ ต้องมีเก็บนะครับผมแนะนำเลย อย่างยิ่งนะครับ ชมกันใกล้ๆ คือแบบงานละเอียดมากนะครับ สวยมากๆนะครับ ดูด้านหลังกัน นี่เป็นไก่นะครับ นี่อยู่บนถุงเงินถุงทองนะครับ นี่เลขโค้ดหนึ่งหกแปดนะครับ นี่เหรียญนี้คือตรงรุ่นเลยนะครับนี่ตอกพอพานชัดเจนนะครับ นี่ขีดขีดรอบนะครับดูยัน นี่ดูตัวหนังสือนะครับพระแท้พระใหม่นะครับพระแท้จะดูง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าพระแท้ รายละเอียดคือจะคมชัดลึกมากๆนะครับ เหมือนในแต่ละคลิปที่ผมเคยส่องส่องให้ดูนะครับจะสวยมากๆเลยเดี๋ยวผมรอ ไปหาซื้อเหรียญเก๊ก่อนหนึ่งหกแปดเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูเปรียบเทียบเลยนะครับ นี่จะได้ไม่โดนกันนะครับ มาต่อไปรุ่นที่สามที่ควรมีนะครับ รุ่นที่สามที่ควรมีก็คือเป็นเสมาแปดรอบนะครับ นี่ของ ป่องสุพรรณเป็นคนสร้างนะครับ สุดมากนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปให้ดู นี่กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ราคาของ เสมาแปดรอบนะครับเนื้อล่างๆอย่างเช่นอ่า เนื้ออะไรนะ พวก เขาเรียกว่าเนื้ออะไรทองเหลืองอะไรพวกนี้นะครับราคาแตะไปถึง แปดเก้าพัน แล้วนะครับเนื้อล่างๆเลยนะเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงพันมันปูนะครับ คือสุดสุดมากนะครับรุ่นเสมาแปดรอบต้องมีเหมือนกันนะครับต้องหาเก็บนะครับ อ่ารุ่นต่อไป รุ่นรุ่นที่สี่นะครับจะเป็นรุ่น เสือเสมาเสือคาบแก้วนะครับอันนี้ทีมงานผมไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นคนเป็นผู้สร้างนะครับนี่ผมขึ้นรูปให้ดูเสมา เสมาเสือคาบแก้ว ปั้มมาแล้วนะครับ ควรมีเลยนะครับ ใน หนึ่งถึงสี่ นะครับ ต้องมีเก็บนะครับ เล่นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมแนะนำเลย อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ผมแนะนำเลย ตอนนี้ ราคาแรงมากๆนะครับ นี่สร้างในปี หกสาม นะครับ ก็คือรุ่นเจริญพรบนนะครับ เต็มองค์นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นงาน เดี๋ยวดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งผมจำไม่ค่อยได้ เยอะมากเลยนะครับ นี่กล่องหน้าตากล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเจริญพรบนที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับ อ่า รุ่นนี้เป็นวัดจัดสร้างนะครับ ตอนนี้ราคาแพงมากๆนะครับ อันนี้ที่ผมถืออยู่คือเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ แล้วจัดสร้างน้อย น้อยนะครับ จัดสร้างน้อยนะครับ ไม่ได้จัดสร้างเยอะนะครับ ของรุ่นเจริญพรบนวัดสร้างนะครับ คือสุด สุดมากๆเลย อันนี้ผมไปเช่ามาในราคา เท่าไหร่วะ เช่ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมเช่ามา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ นี่ขนาดเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ คือสุด สุดมากๆนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ วัดสร้างต้องมีเก็บนะครับ แล้วก็จะเป็นอีก อ่า ของเจริญพรล่างหรือบนนะครับ ของพี่ป๋องสุพรรณเป็นคนสร้าง อันนั้นก็น่าเก็บนะครับ ต้องรีบเก็บเลยนะครับ ตอนนี้ราคาทุกรุ่นที่ผมบอกมาคือราคามันขยับ ขยับ ขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ คือตอนนี้มีแต่คนตามหานะครับ นี่ในแต่ละรุ่นที่ผมบอกนะครับ นี่แล้วก็นี่เลยใครชอบสายปีลึกนะครับ นี่ควรมีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกฐินหกหนึ่งนะครับ นี่เหรียญกฐิน เหรียญกฐินหกหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยเอามาโชว์เลย <laughs> ผมเก็บยาวๆเลยรอสั่งกรอบนะครับ กรอบช่วงนี้โหขนส่งแย่มากนะครับ กว่าจะถึงมือนะครับ นี่รุ่นกฐินสามัคคีปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ ควรมีเก็บนะครับ อันนี้ผมไปเช่ามาตอนประมาณต้นปีมะ อ่า ผมไปเช่ามาตอนต้นปีนะครับ ตอนนั้นผมไปเช่าหนึ่งหกแปดเนี่ยแหละ แล้วก็พี่คนที่ผมเช่ามา เขาแถมมาให้ผม คือแบบผมโชคดีมากๆเลย แล้วผมไปสืบราคามาตอนนี้ปัจจุบันนะครับ อย่างเนื้อเนี้ยเนื้อทองทิพย์นะครับ เล่นกันหลักพันกว่าบาทแล้วนะครับ หลักพันกว่าบาทแล้วนะครับ สุด สุดจริงนะครับ กฐินหกหนึ่ง อ่า แล้วก็มีเหรียญกฐิน อีกเหรียญหนึ่งเป็นกฐินหกสามนะครับ นี่เป็นเหรียญกฐินหกสาม ควรเก็บนะครับ นี่เหรียญกฐินของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ กฐินปีหกสามนะครับ นี่เป็นเสมาเล็กนะครับ สวยมาก สวยมากๆเลย ตอนนั้นผมไปร่วมทำบุญนะครับทอดทอดกฐินนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่แล้วเขา ทำเหรียญแจกออกมาเลยนะครับ กฐินหกสาม สวยมากๆเลยอ่าอยากดู ชัดๆลึกๆนะครับรอติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาส่องของเหรียญกฐินสองปีนี้นะครับหกหนึ่งกับหกสามนะครับ ว่าจะงามขนาดไหนนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับ หัวเลดนี่หัวเลดหัวเลดของรุ่นมหามงคลหนึ่งหกแปดนะครับของป่าเกษมจัดสร้างนะครับนี่ผมไปลุ้นมานะครับ ลุ้นละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าเนี้ยผมไปลุ้นมาอันนี้ผมกะเอามาห้อยคู่นะครับกับ หนึ่งหกแปดนะครับไอจะได้เป็นเซตเลย สวยมากนะครับ นี่ทีมงานเดียวกันเลยนะครับมงคลหนึ่งหกแปดเหมือนกัน นะครับว่าจะห้อยเก็บอยู่แต่ วันนี้ ผมมีกิจกรรมมาเล่น นี่กิจกรรมอีกแล้ว ก็คือถ้าคลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับคนกดถูกใจถึงหนึ่งร้อยคน ผมจะมาสุ่มแจกนะครับ จะมาสุ่มแจกฟรีๆนะครับ นี่ถ้าคลิปนี้กดถูกใจถึงหนึ่งร้อยคนนะครับเอาแค่ร้อยเดียวพอ นี่ผมขอแค่นี้เลยแล้ว พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่กดถูกใจแล้วนะครับ พิมพ์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับว่า กดถูกใจเรียบร้อย slash ชื่อเล่นอ่า slash ชื่อเล่นมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกเลยนะครับ อ่าขอแค่คลิปนี้คนกดถูกใจถึงร้อยคนพอนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่ะ เนี่ยผมมีสองหัวนะครับแต่หัวนี้เดี๋ยวมี พี่ๆเพื่อนๆในแบบในเฟซอย่างเงี้ยเขาทักมาขอเช่าราคาอยู่นะครับ นี่ผมเลยมาแจกเหรียญนี้ดีกว่าเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาม่วงนะครับซุ้มสีเขียวนะครับ เลขโค้ดประเด็นเลยจะไม่ทายเลขโค้ดแล้ว นี่องค์นี้เลขเหรียญอ่าหัวนี้นะครับเป็นหัวตรงนะครับ เลขโค้ดอะไรรู้ไหมครับ ห้าร้อย เลขโค้ดห้าร้อยนะครับ ต้องมีต้องเก็บนะครับตอนนี้ผมก็สั่งกรอบมาอยู่นะครับ กำลังหาอยู่อันนี้จะเป็นเลทขนาดสี่บาทนะครับ นี่ของรุ่นมหามงคลหนึ่งหกแปด นี่มันจะเข้า นี่เลย นะ อ่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากได้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ slash ชื่อเล่นมานะครับถ้าคลิปนี้คนกดถูกใจถึงหนึ่งร้อยท่านผมจะสุ่มแจกนะครับตามรายชื่อที่พี่ๆเพื่อนๆได้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้นี้นะครับ อ่าก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวผมจะ มาบอกในคลิปต่อไปนะครับ เด็ดแน่นอนคลิปต่อไปรับประกันครับ อ่า ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ